ก็ยังคงเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตยังตามติดอยู่ไม่น้อยสำหรับกรณีระหว่างนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคิณและนักแสดงสาวณิชาณัฏฐณิชาที่ผู้คนเฝ้าจับตามองสรุปทั้งคู่เลิกกันแล้วหรือยังหลังจากนั้นก็มีข่าวลือจากวงในออกมาคอนเฟิร์มไม่กินอาหารหมาแน่นอนและเวลาต่อมาก็ปรากฏภาพชัดเจนว่าสายสัมพันธ์ของสองครอบครัวโตโน่ณิชาขาดสะบั้นทริปเซี่ยงไฮ้ที่ plan จะไปเที่ยวด้วยกันตอนนี้ก็เหลือแต่ฝ่ายชายและครอบครัวเดินทางส่วนณิชาและครอบครัวก็ไปเที่ยวที่หาดเขาหลักก็ต่างคนต่างไปจบแยกย้ายถึงแม้ว่าณิชาและโตโน่ยังคงติดตามไอจีของกันและกันแต่ก็ไม่มีสัญญาณว่าทั้งคู่จะกลับมาคืนดีกันนะคะและการเคลื่อนไหวล่าสุดของณิชาก็ทำให้แอดอดคิดไม่ได้ว่าหรือนี่จะเป็นสาเหตุที่ณิชายังคงติดตามไอจีโตโน่อยู่ก็สวยแซ่บโสดให้ผู้ชายบางคนเสียดายเล่นไปเลยที่ณิชาได้โพสต์อวดหุ่นแซ่บแบบจึ้งแบบสับมาค่ะท่านผู้ชมเรียกได้ว่าเดินหน้าฝ่ามรสุมเรื่องความรักแบบเชิดเชิดสดๆกันไปเลยโดยการสลัดผ้าโชว์อวดหุ่นเรือนร่างในชุดว่ายน้ำแบบเซ็กซี่พร้อมแคปชั่นว่าฟ้าระเบิดแบบจะบ้าอางานนี้ณิชาขอเลือกรักตัวเองแบบสุดๆพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆ move on แบบเต็มที่สวยแซ่บโสดมากค่ะสาวณิชา